สาธุสาธุครับ
สาธุสาธุครับสาธุครับ มีทั้งทองคำมีทั้งเออ เราจะเข้าสู่ พิธีการการ เททองหล่อนะฮะที่ วัดแสงดาวครับเทพประชานุสรณ์ มีหลายท่านนะครับ ก็ยังอยู่ใน ที่วัดแสงดาวเทพประชานุสรณ์นะครับเป็นการเอ่อ รอ พระพุทธชินราชนะครับ พระพุทธชินราชองค์ใหญ่มากนะครับตอนนี้ อันนี้เดี๋ยวพามาดูเบ้าหลอมนะครับ อันนี้เบ้าหลอมนะฮะดู ดูเบ้าหลอมเดี๋ยวจะพาไปดูเบ้าหลอม ร้อนมาก นี่ครับ งานใหญ่มากครับอลังการเลย ดูแต่ละเตาครับ ทีมนี้แบบ ผู้ใหญ่ตุ่นก็มานะครับผู้ใหญ่ตุ่นบางพยอมก็มานะครับเป็น ผู้หล่ออันนี้ก็ งานในพิธีครับ ประรำพิธีครับ อันนี้ผู้ใหญ่ตุ่นครับสู้ๆครับ มาแล้วมาแล้วรอละขึ้นละ เดี๋ยวจะชยันโตแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรับพรพร้อมกันนะครับใครที่อยู่ทางบ้านนะครับตอนนี้กำลังขึ้นครับ นี่กำลังขึ้นแล้วครับ เททองครับมีเททอง
สวดได้เลยค่ะ
สวดได้เลยครับสวดได้เลยครับชยันโตเลยครับ นิมนต์เลยครับนิมนต์เลย โอ้ อธิษฐานแล้วนะครับอธิษฐานเอานะครับอธิษฐานเอา ขอให้ทุกท่านจน หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับ คิดหวังสิ่งใด คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ คิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองนะครับ เดี๋ยวผมต้องออกมาห่างๆนะครับเพราะว่า
จาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปทังทินาปทาทินานิปัตตวานรพันตเตปทาทิเนชยันโตโพธิยา สักยานังนันทิวา โนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปราชิตปาลังเกสีเสปทวิปุคเลอภิเสเกตา